คอ
หัวหนึ่งหัวหนึ่งพี่หัวหนึ่ง อะไรพี่มังอะไรอะ โอ้โห
เดี๋ยวหลังคาเนี่ย
ดูเล่นดูเล่นโอ้โห พี่ตู่หัวสอง
นี่เห็นไหมทุกคนนินจานะฮะไงเขาอยู่ด้านหน้า
ไปตามคาถา
เอ้าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยอยู่หลังคานะเพื่อนเอ้าเฮ้ยรถถัง
เฮ้ย ยิงทะลุโล่ ยิงทะลุโล่
ไอ้รถถังเกินไปหรือเปล่า
หมูเปล่า
วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเพชร Free Fire และท่าปักธงสุด rare แบบง่ายๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่เว็บ MVP Zone เลยนะฮะหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook เลยนะครับทุกคนก่อนที่จะไปสุ่มก็กดเข้าไปที่เติมเงินก่อนเลยนะครับผมจะเลือกเป็นระบบหักผ่านด้วย True Wallet นะฮะแล้วให้เราทำการโอนเงินเข้าเบอร์นี้เลยนะครับแล้วนำเลขอ้างอิงที่ได้มากรอกนะครับแล้วก็รอประมาณ 1-5 นาทีนะครับเงินก็จะเข้าให้เรานะฮะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะครับเพราะมันมีท่าปักธงด้วยนะครับไปแล้วก็ไปเริ่มหมุนกันเลยนะครับรอบแรกโอ้โหไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเราก็สุ่มใหม่กันนะฮะรอบที่2ยังไงปุ๊บเฮ้ยได้68เพชร <laughs> ก็พอได้นะฮะรอบที่3มายังไงเฮ้ยทุกคนได้ 3,697 คุ้มนะถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มไปสุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อมาครั้งที่4ยังไงอันนี้เพชรใครได้เอ่ยโอ้โหได้ให้เครดิตไม่เป็นไรนะฮะมาหมุนกันต่อเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนหรือว่าผมจะได้ท่าปักธงเฮ้ยทุกคนผมได้ท่าปักธงว่ะโคตรคุ้มทุกคนเราสามารถกดดูของรางวัลได้เลยนะครับเราก็นำเลขที่ได้ไปเติมในเว็บเติมเพชร Free Fire ได้ตามปกติเลยนะฮะทุกคนวิธีรับของรางวัลก็ทักไปที่เพจ MVP Zone ได้เลยนะครับหลังจากนั้นแอดมินก็จะให้ ID เรามานะฮะไปแล้วก็ไปเช็คกันเลยนะฮะตอนนี้เราก็มีเพชรจำนวน 3,800 เพชรกับท่าปักธงสุด rare แล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชร Free Fire ราคาถูกและ ID ปักธงสุด rare และของอื่นๆอีกมากมายนะครับก็สามารถมาสุ่มได้ที่เว็บ MVP Zone เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม
โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับ คือวันนี้ผมจะมาปลอมตัวเป็นไก่เนี่ย ไป2-2กับพี่มังกันนะครับ ก็คือผมจะอยู่กับพี่ตูนน่ะ2คนนะครับ ก็จะไปท้าพี่มัง2-2นั่นแหละโอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะส่งไอที่ห้องกับรหัสเนี่ยไปพี่มังใน stream นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปในเกมเลยนะครับ ไป
เขาบอกว่าเขาจะมา2คนนี่เขา donate มา100ไหนๆก็เล่นหน่อยละกัน
โซซองกี่หัว
สองคนเองเหรอวะอยากได้สี่อยากได้สี่สองอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่เดดแคนนะคอนโดเนี่ยเขา donate มานะฮะเรือดำน้ำโอ้โหดูที่ห้องดิวี่มาเข้ามาเลย
ติดคุกกี่หมายเลย
เขาน่าจะมาเกรียนผมดูตั้งชื่อดิผมว่าแล้วเขาต้องมาเกรียนดูดิ donate มา100
ผมไม่เกี่ยวนะคนดู
ใช่ผมไม่เกี่ยวนะ
ดูนี่หน่อยเนี่ย
มาคนดูมาพี่ตู่เราต้องตบให้เละแล้วเนี่ยพี่มังกับพี่ดิวเนี่ย
โหเลยเหรอ
ใช่ใช่เขาแกล้งเราไปเยอะไง
อะไรเดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้ไม่ต้องห่วง
ผมไปขวาพี่ตู่ไปซ้าย แล้วหนึ่งนะพี่แล้วหนึ่ง
เอาล่วงล่วงล่วง
เอ้ยผมติดเดบอ พี่ตู่จัดพี่ดิวหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อยใครเนี่ยพี่ดิวหรือพี่มังเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะอะไร
สวยพี่ตู่
เรียบร้อย
<laughs> อึ้งอึ้งต้องอึ้งแล้วเนี่ยต้องอึ้งแล้วอ่ะ
โคตรปั่นเลย
ปุ๊บโอ้โหมาออกมา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เพื่อน
ยิงจากตรงไหนวะยิงจากตรงไหนวะ
นี่ไงเอาใส่ชุดไก่ด้วยฮ่าปลอมตัวเป็นนักเป้าปลอมตัวมีคนปลอมตัวมาว่ะ เอออ้าวแหลก
เฮ้ย
แหลกทุกคน stream ผมแหลก
เดี๋ยวตอนนี้ผมไปซ้ายพี่ตู่ไปขวาตรงนั้นไม่มีกี่ตัวพี่ตู่
ไม่เห็นเลยไม่เห็นสักตัวเลยนี่ไงมาบนหลังคาบนหลังคา
โหเขาเล่นอะไรวะน่ะ
โอ้หลังคา บนหลังคา
หัวหนึ่งหัวหนึ่งพี่หัวหนึ่ง อะไรพี่มังอะไรอ่ะ โอ้
เห็นบนหลังคาบนหลังคา
ดูเล่นดูเล่นโอ้โอ้โห พี่ตู่หัวสอง <laughs> เอาคืนเอาคืนเอาคืนนี่
เต้นเต้นล่วงเลย เออเต้นล่วง
โดนรถถังยิงไปนี่
แม่คุณจะเกรียนเขานะทุกคนไม่ใช่เดทเคนนะทุกคนไม่ต้องอันนั้นกันเดอร์นี่เห็นไหมทุกคนนินจานะฮะนี่ไงเขาอยู่ด้านหน้า
มันจะตามคาถา
เอ้าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยอยู่หลังคานะเพื่อนเอ้าเฮ้ยรถถัง
เฮ้ย ยิงทะลุโล่ยิงทะลุโล่
ไอ้รถถังเกินไปหรือเปล่า
หมูก็เปล่า
ยิงทะลุโล่
พี่ตู่ตายนะพี่ต้องระวังทางซ้ายเดินอะตรงนู่นตรงนู่นอะตรงนู่นอะนั่นอะ
เดี๋ยวผมล็อกให้เดี๋ยวผมล็อกให้
เขาต้องโผล่มายิงแน่
แต่เขาโผล่น้อยอะเนาะยิงไม่ได้เขาโผล่น้อย
ใช่ระวังระวังระวัง โอ้มาสองตัวพี่ตู่ลงมาผมพัง
โอ้ยขึ้นหลังคา หลังคาตัวหนึ่ง
ไม่ตรง ใช่เหรอ
ขึ้นหลังคาแล้วเออเปิด skill ยิงเลยอีกตัวหนึ่งขึ้นหลังคาเปิด skill เลย
โอ้โห
นอนอยู่บนหลังคาเห็นไหม
โอ้โห เปิด skill นอนยิงเลยอ่ะ เอ้ยมาผมค้างอ้าสองตัว
เฮ้ยล่วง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 
สวยพี่สวยพี่สวยสวยสวย
ล่วงตกลงตกหลังคามาโดนยิงร่วงเลย
ผม บำยานผมจะตายเฮ้ยมาผมค้างอีกแล้วเฮ้ยพี่ตู่
อุ้ยอุ้ย ล่วง อุ้ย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 
ผม
ดูคนดู
มาแล้วจ้า แตกพี่
เอ้าล่วง
<laughs> อุ้ย 3-0 3-0บอกแล้วเราตัวตึง
ล่วง ล่วงเลยทีเนี้ยชิวๆเลย
<laughs>
โอ้โหไม่โดนทุกคนรู้สึกว่ามันจะชุลมุนวุ่นวายมากนะฮะโอ้โหเกาะผมตาย
ผมตกผมตกทุกคนผมตก
โอ้โหไม่แม่คุณกันตายไม่เอ้ากูจะตายเอ้านี่เป็นหนึ่งหัวนะฮะ
เฮ้ย
L L
ชุดไก่มันมีลูกซองอันนั้นด้วยวะนั่น เห็นไหมทุกคนเขาปลอมตัวมาเอ้า
เฮ้ย
ซองอะไรอ่ะ
ไอ้รถถังอีกแล้วนั่นก็เกินไปอ่ะเปล่า
เรื่องสั่งมาตึงยังวะ
ไอเรือดำน้ำทำไมมันตึงจัง
เนี่ยคนดูที่พี่มังเขาเล่นปั่นนะครับอันนี้คือเขาผมมาท้าเขา2-2นะครับใน stream นะแต่ไม่ได้มาท้าแบบ test clan อะไรอย่างเงี้ย test clan เขาเล่นจริงจังเด้อเขาไม่ได้มาเล่นปั่นนี้ ระวังพี่ระวังระวัง
อุ้ย
ไม่โดน ไปแล้วจ้า เฮ้ยผมรถสองพี่ตู่เขาปั่นเขาปั่น
เข้าหลังแล้วเข้าหลังมาแล้วเข้าหลังมาแล้ว
<laughs> สวยพี่สวยสวยสวย
ล่วงหนึ่ง
สวยเฮ้ย
อุ้ยกระโดดกำลังมายิงผมล่วงเลย
เฮ้ย อ้าไปแล้วจ้า ตัวแตกตัวแตก โหตัวเหลืองเลยไอตัวขาวเลย
เลยไล่ฆ่าเล้ย
เฮ ยเกิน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  มาต่อยเกือบตายนี่ โอ้ยจ่อยพอด้วย
นอนด้วยกันแล้วเนี่ย
ตัวแตก
อ้าวเรียบร้อย
ผมจะต่างชาติต่างชาติเอ้าเฮ้ยโอ้โหสวยสวยชุบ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 
อืม ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เออ
โอ้เดี๋ยวไอ้รถถังไอ้รถถังไอ้รถถัง
ตื้อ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 
ยิง ยิงมันยิงเอื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยไอตัวนี้ตลอดเลยเนี่ยไอชุดไก่เนี่ยก็ดอกเลยดีไหม
เอาไปรถถังยิงอะไรวะ
เล่นดินเสือแล้วก็ได้ไม่ต้องโดนตัวนี่
เขาขึ้น บ้านมาเนี่ยเฮ้ยเขาดันมาเลยเขาดันมาเลย
ระวังไปอุ้ยโห โหไม่ซื้อเกาะด้วยนั่นน่ะ ว้าวว้าว
เจ็บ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 
เฮ้ยติดได้ปะติดอยู่ข้างใน แตก
โอ้ย <laughs> แตก
พี่ตู โอ้ย
แตกอย่างเดียวเลย
อะไรจ้าโอ้ย
นี่
โหเวอร์เวอร์เกิน
ไอ้บอบักมา เอ้า
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ย โดนไอ้รถถังอีกแล้วยูวิยิงไอ้รถถังรถถังมัน
รถถัง
ไอ้รถถังมันตึงนะมันตึงนะ
ยุดอายุ
มันตึงนะรถถังน่ะไอ้วิต้องหยุดมันหยุดนี่
อุ้ย แล้วจูบ
แล้วจูบเลยจูบแบบจูจุบจูบโบะเลยเมื่อกี้อ่ะ
จุบเลยจุบเลย
จุบเลยจุบโปจุบโป
อะไรพี่ตูเดี๋ยวผมยิงหลังให้ โห
ลงหนึ่ง
สวยพี่สวยสวยสวย อุ้ยต่อยต่อยต่อย
ออกมาได้เขาออกมาได้
แตกพี่แตก
ระวัง
เอ้า5-1แล้วหรอ
มาเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น้องไม่จริงน้องมากระโดดมาปุ๊บโอ้โหไม่โดนทุกคนมาต่างชาติเอาไว้เว็บไว้เว็บไว้เว็บปุ๊บปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่าเขาจะมาเกลียนเรานะทุกคน
เฮ้ย
เอ้าไอเรือดำน้ำเฮ้ย
ตายแล้วเหรอ อะไรวะนั่น
น้อง
บอกแล้วอย่าเล่นปั่นพี่มัง พี่ตูจัดหลังเลยพี่อ้อมหลังเลยผมรอข้างหน้าฮะ เป็นตัวรอฮะจัดเลยพี่จัดเลย อุ้ย
ว่าง
โหสวยพี่สวยพี่ตัวนึงตัวนึง ผมโดนนัดเดียวตายเลยอ่ะ เฮ้ย เย็ดเวอร์
ไอ้เหี้ย
<laughs> ปากลงใส่
ดาวหนึ่ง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 
เอ้าแม่งกูตาย ไอ้นี้มันยิงแล้วไอ้เรือดำน้ำเนี่ยไอ้ไก่มีลูกซองสกินนี่
เฮ้ยว่าเขาไก่ได้ไงเฮ้ยคนดูไม่คุณด่าคนอื่นไก่
ยิงมัน ไม่มันเป็นชุดไก่ชุดเริ่มต้นเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหธงด้วยโอ้โหนี่ไงว่าแล้วมันต้องปลอมตัวมามันมาทำคลิปไหมนี่
เฮ้ยปักธงด้วยโอ้โห โอ้โห ก๊อปเป้า
ลุงตู่ปลอมตัวมาลุงตู่
เดี๋ยวผมเข้าหลังให้ชิวๆเลย
ตอนนี้ยัดหน้าฮะ <laughs> เดี๋ยวผมเป็นตัวล่อให้ถ้าผมเป็นตัวล่อเนี่ยพี่ตู่ยิงได้เนี่ย
ได้
เฮ้ย เกือบตาย
ผมเข้าแล้วผมเข้าหลังแล้วผมเข้าหลังแล้วไม่ต้องห่วง
สวยพี่
โหแล้ววิ่งช้าชิบหายเลย
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อยู่ไหนเนี่ย แล้ววิ่งติดไอวอล
แตก <laughs> โดนระยะจูบฮ่าพี่มัง 7-1 เลยเหรอ
ไปดันเลยดัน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 โอ้โห Makkut เริ่มหมัดไฟมาจังหวะนี้แหละ Makkut กระโดดมาไอวอลแล้วก็ปาดยิงไอหนึ่งคันหลัง
เฮ้ย
มาแ Makkut มาละโอ้โหติด
เฮ้ย
อ่ะ
ไอวอลบากัตโต้ไม่ออกมาเอ้า ยืนรอไอ้
ไอ้รถถัง ไอ้รถถังมันยืนรอ
ไอ้รถถังมันยืนรอ
ระดับมันเกียร์น่ะ
ไอ้รถถัง
พอดีครับผมกับพี่ตู่เป็นโนวงโนวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่มันถึงเลย รวมร่างกันก็นี่แหละ
โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับหรืออยากให้มาทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวก็มาทำตามคนดูนะ โอเคครับก็ต้องขอบคุณพี่ตู่นะครับที่มาเล่นนะครับชื่อช่องชื่อว่ากูตู่นะครับไปติดตามมาได้นะครับคนดูโอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคน
สำหรับใครที่อยาก test clan หรือเล่นสร้างห้องกับผมเนี่ยสามารถมาเล่นได้ใน Steam nonolive นะครับ ID ก็ตามภาพเลยนะครับผมก็จะ stream 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของทุกวันเลยนะครับก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ